กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาเรียนขัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนอนุบาลนงเยาว์ วันนี้หนูจะออกมาขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ในบทเพลงที่มีชื่อว่าความฝันอันสูงสุด ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ขอฝันใฝ่ ในฝัน ยังเชื่อ ขอสู้ส่ง ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกร้องหอกายใจ ขอฝากฝัน พ้องให้ด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไปให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนหัวพวงคิดกังขา ไม่เครืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้ แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็พระปองเถิดของไทย คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็พระปองเถิดของไทย ยอมอาสัน ก็พระปอง เถิดของไทย ขอบคุณค่ะ
นะครับจบลงไปนะครับ โรงเรียนอนุบาลนงเยาว์นะครับแล้วก็
โอเคโอเคโอเค
ลำดับสุดท้ายนะครับลำดับที่เก้านะครับสำหรับการร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิงนะครับระดับประถมศึกษานะครับโรงเรียนมณศึกษานะครับ
โอเคครับโอเค ให้ตัวเองกี่คะแนน ร้อยคะแนนให้ตัวเองเท่าไหร่
เด็กหญิง
แปดสิบ
พิมพ์พัฒน์นะครับ
<laughs>
ฝึกดอน